สวัสดีครับ เมื่อนี้ก็มา ซ้อมแล้วก็มา ฝึกฝนกันต่อนะครับเด้อมาฝึกฝนพิณกันต่อ เมื่อนี้ผมก็สิมาแนะนำในเรื่องของสำเนียงของพิณนะครับ สำเนียงของพิณครับ เพราะว่าคันเฮาฝึกสำเนียงของพิณได้แล้ว เฮาก็สิสามารถที่จะไปต่อยอด ไปต่อเพลงต่อลายต่างๆได้นะครับเด้อ เฮามาฮู้สำเนียงพิณก่อนครับ ถ้าเฮาไปฟังเพลงแล้วเฮาฟังเอ๊ะสำเนียงนี่เอ้ยเฮาเคยฝึกมานี่เฮาก็สินึกออกครับ เฮาก็สิมาเริ่มต้นฝึกกันเนาะครับเนาะเอาบัดนี้เอาเสียงแรกเลยเนาะครับเนาะ เสียงนี้นะครับเด้อบัดนี้เด้อฟังเบิ่งฟังเบิ่ง เสียงนี่ ผมให้เป็นเสียงแต๋วเด้อครับเด้อเสียงแต๋ว แต๋วเนี่ย วิธีการก็คือ เขาดีดสายเปล่า สายเปล่าแล้วก็ตบลงนะครับตบลง ดีดสายเปล่าสายหนึ่งครับ ตบลง เอาช่องที่3ก่อนครับช่องที่3ก่อนเป็นฝึกมาตรฐานไป แต๋ว แต๋ว สาย2น้ำ แต๋ว ดีดสายเปล่าแล้วก็ตบลง สาย3น้ำบัดนี้ นี่ครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับนี่เสียงแรกเด้อเสียงแต๋ว บัดนี้เสียงต่อไปครับเสียงต่อไปเด้อบัดนี้เสียงนี้นะครับนี่ กดช่องที่3ไว้นะครับช่องที่3สาย2ช่องที่3ฟังได้ครับเด้อ เห็นไหมครับสำเนียงมันจะออกตึง ตึง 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 วิธีการดีดก็คือเรากด ลงไปบ่ต้องกดแฮงเลยครับเด้อวิธีกดพิณเบาๆแต่ลงไปแค่ถึกเฟส บัดนี้เราก็ดีด พร้อมปล่อยครับดีดแล้วก็พร้อมปล่อยมันก็สิออกจึง ฟังนะครับ3 4 3 4 3 4นะครับฝึกจังซี่ไปเรื่อยๆเด้อสาย3เบิ่งบัดนี้เอาเดี๋ยวสาย3เบิ่ง3 4นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ถูกต้องครับถูกต้องอ้าวเขาดีดไปเลยเนี่ย3สาย1สาย2สาย3เนี่ยดีดฝึกไปเลย ดีดไปเรื่อยๆนะครับดีดจังเสียดีดไปเรื่อยๆอันนี้เสียงที่2แล้วเด้อครับเด้อ สำเนียงที่2แล้ว บัดนี้เฮาฝึกจากช้าก่อน แล้วก็ค่อยไปเร่งจังหวะเจ้าของเอาเฮาก็สิคล่องเจ้าของเอาเด้อครับเด้อในเรื่องของความเร็วเฮาไปฝึกเอาครับบัดนี้ลูกต่อไปครับสำเนียงต่อไปมันสิออกสิเด้อครับบัดนี้ เห็นบ่ เห็นบ่ครับเนี่ย นี่คือเอิ้นว่าลูกเคลียร์ครับนี่เคลียร์เคลียร์มันออกไปแล้วนี่ เว้าง่ายๆภาษาบ้านเฮานี่ล่ะเคลียร์เคลียร์ เคลียร์เห็นนะเอาเคลียร์ให้ดังก่อนนะครับนี่ ผมยังบ่ทันได้ดีดนะครับนี่เอาเคลียร์ให้เสียงดังก่อน เคลียร์เสียงดังก่อนพอเฮาเคลียร์เสียงดังแล้วบัดนี้เฮาก็มาดีดนะครับดีดพร้อมกับเคลียร์ เอาช่องที่3มาตรฐานไว้ครับฝึก เอาเด้อ3 4เคลียร์พร้อมกับดีดพร้อมกัน แล้วก็ปล่อย สิเด้อครับเด้อ3 4 3 4 3 4โอเคครับ บัดนี้เราฝึกไปเรื่อยๆครับไอ้ผมงอมือเนี่ยเพื่อให้เห็นซื่อๆนะครับแต่ทุกคนฝึกกับปล่อยมือเจ้าของอิสระไปนะครับเด้อ บ่ต้องบ้าอาจจะคุมก็ได้ ลักษณะมือครับ มือผมก็สิ งอลงไปให้เห็นนิ้วเดียวกันครับ โอเคนะครับได้ยังเอาอีกเที่ยนึงเสียงเคลียร์ครับเคลียร์3 4สาย2ไปน้ำ เนี่ยครับฝึกไปเรื่อยๆครับซ่าแล้วเราก็ค่อยเร่งจังหวะเจ้าของเอานะครับเด้อ ต่อไปครับเสียงต่อไปเป็นเสียงนี่ครับเสียงนี้นะครับเด้อบัดนี้เสียงนี้ เริ่มมาแล้วนะครับบัดนี้ สิได้ฮู้แล้วว่าเอ้ยสำเนียงนี่ ได้ยินดูว่าเถอะ เสียงควบ เสียงควบหรือเสียงตบลงไป กดจากช่องที่3แล้วก็ตบลงช่องที่4นะครับว่าสายหนึ่งนะสายหนึ่ง ดีดเท่เดียวดีดเท่เดียวแล้วก็ตบลง เบิ่งได้ครับเด้อ3 4ดีด ตบลง ดีดตบลง ดีดตบลง เอามานะครับ3 4 เกียร์ 1 3 4 3 4บัดนี้เขาฝึกช้าๆก่อนบัดนี้เขาก็ค่อยเร่งไปมาเด้อมันจะได้ยินสำเนียงดูๆเด่นเนี่ย เห็นไหมครับแนวแนวแนว เนี่ยครับเสียงควบนะครับได้จากเสียงแล้วครับเนี่ย4เสียงแล้วเนาะ4เสียงแล้ว4สำเนียงแล้ว บัดนี้ เสียงต่อไปนะครับนี่เพิ่มมาเสียงนี้แล้วบัดเนี่ย เห็นนะ เนี่ยเสียงช่องที่4นะครับช่องที่4สาย1แล้วก็ ช่องที่3สาย1คือกันแล้วก็ดีดสายเป่านะครับฟังเด้อ3 4ช้าๆก่อน เห็นไหมครับวันนี้เขาก็ค่อยเพิ่มความเร็วเพราะความเพิ่มความเร็วมันก็สิออกสำเนียงคือเสียงสะบัดนะครับฟังเด้อ อย่างเงี้ยไอ้ลูกเนี่ยใส่ลูกเร็วได้ครับ เบิ่งเด้อครับไอ้วิธีการดีดอ่ะมือขวาเนี่ย มันสิใช้พื้นฐานจากที่ผมพาฝึกตั้งแต่แรกๆไปเลยครับดีดลงดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้นเนี่ย มันก็สิมาใส่ตรงนี้เด้อครับเบิ่งเด้อมันก็สิสะบัดออกเป็นลูกนี่ เนี่ยครับสาธิตในเรื่องของมือขวานำเด้อครับเด้อเห็นบ่ถ้าเราเพิ่มความเร็วมันสิเป็นซี่ฝึกใหม่ๆเราก็ช้าก่อนเด้อครับเด้อบ่ต้องเร็วเราคล่องแล้วค่อย เพิ่มความเร็วเจ้าของเอามันก็สิพลิ้วของเจ้าของเองเด้อครับเด้อ บัดนี้ไอ้เสียงนี่เด้อครับเนี่ยผมสิมาเพิ่มในเรื่องของนี่อีกเทื่อนึง ให้ทุกคนเอาไปฝึกเด้อครับเนี่ย ไอ้แต๋วแต๋วเนี่ยนะครับไอ้ลูกควบเนี่ยแต่บัดนี้เฮามาลงสายนี่นำ เสิร์ฟให้สายสองเนี่ยเสียงสองเนี่ยเสียงล้าเนี่ยให้มันเสิร์ฟอยู่จั่งซี้ เอาเทคนิคพื้นฐานนี่มาใส่ได้ครับเนี่ย พื้นฐานนี่มาใส่ บัดนี้เฮาฝึกเสียงควบเนี่ย เอาพื้นฐานนี้มาใส่เบิ่งนะครับเด้อ เห็นว่าครับ เนี่ยมันจะเกิดสำเนียงขึ้นมาทันทีบัดนี้จากที่เฮาไล่ตรงนี้ได้แล้วเฮาไปตามจุด mark เลยนะครับบัดนี้เด้อ ไปตามจุด mark เลยตามจุด mark เลยตามจุด mark เลยแล้วก็ไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่กลับมาเด้อครับเด้อฟังเด้อครับแล้วก็เฮาเอาไปฝึกเอา เริ่มแรกเฮาก็ฝึกจังซี่ก่อนจากนั้นเฮาได้แล้วเฮาก็เริ่มฝึกไปไล่ไปไล่ไป มันก็สิเกิดความชำนาญแล้วเกิดความจำเสียงในช่อง เส้นทางของพิณ ที่ผม mark ไว้เนี่ย ทุกคนคันมีช่อง mark แล้วก็ mark ไว้ก็ได้ครับคันบ่มีก็ mark เอาครับเอากระดาษกาย mark กระดาษกาว mark เด้อครับเด้อ เอาเด้อครับอันนี้เบิ่งเด้อ เอาไปฝึกก็เถาะนี่มันสิเฮ็ดให้เราเพลินไปนำครับเบิ่งเด้อ ไล่กลับครับ เนี่ยครับเอาลูกนี่ไปฝึกด้วยครับเพื่อที่ได้ประกอบ สำเนียงของการตบกันลูกควบนี่ไปครับมันก็ค่อยสิบ่เกิดความเบื่อหน่ายครับให้เราฝึกไปบัดนี้คันเราฝึกได้แล้วอาจสิบ่ย้ำ 3-4 ครั้งคือผมก็ได้อาจสิไปเที่ยเดียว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 เด้อเจ้าของคล่องแล้วว่าเถาะไล่ๆๆขึ้นไล่ลงเที่ยเดียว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 หรือ2เที่ย3เที่ยแล้วแต่ครับอันนี้เป็นการฝึกนะครับเด้อ เอาบัดนี้เสียงต่อไปครับมันเสียงตัวนี้ล่ะต่อยอดจากเสียงตัวนี้ ต่อยอดจากเสียงตัวนี้นะครับแต่ว่าพอเฮาดีดตัวล้มไปจังซี่แล้ว บัดนี้เฮาเคลียร์นำนะครับตัวนี้ เนี่ย เคลียร์นำครับเอาเคลียร์ให้ดังก่อนผมทันได้ดีดเด้อกดนี่ไว้กดช่องที่3ไว้ สายหนึ่งแล้วก็เคลียร์ช่องที่4 ลองเคลียร์เบิ่งครับ เสียเคลียร์มันเกิดเสียงเบิ่งพอเราเคลียร์เกิดเสียงแล้วบัดนี้เราก็มาใช้การดีดประกอบลงไป แล้วเราก็ เห็นบ่ครับ เนี่ย เอาไหมช้าๆ3 4 3 4 3 4 3 4เห็นบ่มันเราบ่ฝึกแต่นี่เด้อครับเรามาฝึกนี่นำก็ได้ เป็นลูก เห็นบ่ครับ เราฝึกจั่งซี้เด้อครับช้าๆช้าๆก่อนเอาแค่ว่าเราเข้าใจขั้นแรกก่อน หลังจากนั้นเราต่อยอดเจ้าของเอาครับเห็นบ่ขั้นแรกเราก็จั่งซี้ก่อนรู้ว่าอ๋อดีดแล้ว ตบลงไปแล้วก็เคลียร์จั่งซี้ แรกๆมันสิออกจั่งใดก็ช่างมันแต่ให้เราเข้าใจก่อน พอเราได้ชำนาญแล้วคล่องแล้วสำเนียงมันก็สิมาเองครับเด้อ ลูกนี้นะครับ ลูกตบแล้วก็เคลียร์ครับเด้อพร้อมกับดีดนะครับเด้อ ดีดเที่ยเดียวว่าเถาะดีดตัวนี้โน้ตตัวนี้ตัวเดียว ดีดโน้ตตัวซ้อนตัวเดียวแล้วก็ตบแล้วก็เคลียร์ครับผม ลูกเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกหลายๆเราก็สิได้ ฟังเพลงออกว่าอ๋อเขาเจ้าเล่นจั่งซี้ว่าเถาะแล้วก็เราสามารถใส่ของเจ้าของเองได้ครับบ่มีวันตายครับดนตรี มันสิไปเรื่อยครับ บัดนี้มันมีเสียงนี่อีกเด้ครับบัดนี้เสียงเนี่ยมาใส่นำกับเสียงควบเนี่ย อันนี้บ่ธรรมดาแม่นบ่ บัดนี้มีดันสายนำเด้อครับเด้อบัดดันสายนำ ฝึกไว้ เนี่ยพอตบแล้วก็ดันสาย เอาเด้อครับ3 4 3 4ตบแล้วก็ดันสายเขย่าสายนั่นล่ะ ดีดตบแล้วก็เขย่าให้เกิดเสียงซื่อๆครับ เอาไว้นำยามเพลงลูกทุ่งอ่ะเรามาเล่น นะครับฝึกไปเรื่อยๆจังซี่นะครับเด้ออันนี้ลูกตบแล้วก็เขย่าหรือดันสายเด้อครับดันสาย ต่อไปมันสิมีลูกต่อไปอีกก็คือ ลูก มันมีควบแล้วก็มีเคลียร์ แล้วก็มีเขย่า สามอย่างเด้ครับบัดเนี่ย เบิ่งเด้อ ไอ้ธรรมดาเราก็ตบลงสิแม่นบ่บัดนี้เราก็ไอ้เคลียร์แม่นบ่ บัดนี้มันสิมีลูกเขย่า ลูกเขย่าขึ้นมาจั่งซี้เด้อครับเด้อ เอาสายหนึ่งกับสายสองนี่เนาะมาเล่นเนาะมาฝึกเบิ่งเด้อครับ ได้ยังครับฟังออกยังเอาเด้อครับเด้อช้าๆ3 4เนี่ยเสียงเลเนี่ย สายที่2เนี่ยช่องที่4เนี่ยเอาไก่ เขย่ามันสไลด์มันนิดหน่อยมันก็เสียงออกสำเนียง เห็นไหมครับมันก็จะมาแล้วก็ มาเส้นนี้น้ำสายหนึ่ง เห็นบ่ครับเนี่ยมันก็สิเกิดสำเนียงเพื่อให้เราไปฝึกฝนกันครับ ต่อไปเด้อครับ เป็นเสียง นี่นะครับเสียงเนี่ยมันสิมาต่อยอดได้หลาย เนี่ยไอเสียงตบเนี่ย เสียงเนี่ยบัดนี้มันสิรัวๆครับเฮารัวๆรัวๆแล้วก็ก่อนะครับมันสิมาผสมกับเสียงก่อ เสียงนี้นะครับเด้อ เห็นนะครับได้ยังเนาะได้ยังเนาะเอามาอีกเที่ยซ่าๆเอาตบก่อนดีตบก่อน มันก็สิออกมาก่อก็จะ ลูกตบกับลูกก่อมันก็สิผสมกัน มันสิออกลักษณะเนี่ยครับ นะครับมันสิได้ยินหลาย ในลักษณะสำเนียงสินะครับเด้อ ต่อไปลูกต่อไปครับลูกต่อไปเป็นลูกสไลด์ ทุกคนก็สิเคยสไลด์กีตาร์เล่นแล้วครับเอาฝึกไว้ เนี่ยครับลูกนี่ลูกสไลด์ สไลด์จากเสียง ช่องที่3มาช่องที่4จังซี้ เนี่ยครับสไลด์ง่ายๆ สไลด์ไปสไลด์กลับ ฝึกไว้ครับ ทุกอย่างมันต้องฝึกไว้ สไลด์ อันนี้บ่ยากครับอันนี้บ่ยากง่ายๆเดี๋ยวเขาสิเล่นโน้ตไปนำก็ได้ เห็นบ่ เห็นบ่ครับมันสิมีสำเนียงออกมาอีก นะเรากดเสียง ช่องนี้นะครับเด้อตามมา แล้วก็ไล่มา แล้วก็สไลด์นี่มา หาเสียงลาครับเสียงโดมาหาเสียงลาครับ ช้าๆก็เอา3เที่ย เอาไปฝึกครับ3 4เขาก็จะได้นึกภาพออกครับ3 4อ๋อว่าลูกสไลด์มันก็มีไส้นี่หว่าเขาก็จะได้นึกออกนะครับ มันต้องมีครับมันต้องมีไส้แน่นอนครับนะ บัดนี้พอเขา ฝึกสำเนียงที่ผมพา ฝึกมาหรือแนะนำมาแล้วนะครับบัดนี้เขาเอาสำเนียงพวกนั้นน่ะ เขาสิจับตัวใดก็ได้ครับ มาลองเล่นนะครับมาลองเล่นใส่ ยังว่าสิเป็นลายโปงลางลายไอ้ผู้ไทยหรือ ลายต่างๆที่ทุกคนได้อะหรือว่าเป็นเพลงที่ได้อะได้นิดได้น้อยก็เอามาฝึกใส่ครับเพราะว่าการฝึกสำเนียงเนี่ย มันเป็นการ เริ่มต้นที่ให้เจ้าของ สามารถที่จะ ต่อยอดโดยที่เราบ่ต้องไปเรียนรู้กับคนอื่นโดยที่ว่าไปลอกเขาอะว่าง่ายคือไปลอกเขาทุกเม็ดจั่งซี้นะเพียงแต่ว่าเรามาสร้างสำเนียงเจ้าของได้ มันความหมายของดนตรีหรือพิณมันสิเป็นจั่งซี้ครับแต่ละคนน่ะ ลองนึกเด้อครับว่าเขาเจ้าสิเล่นบ่คือกันเดะเพราะว่าเขาเจ้ามาใส่เอาสำเนียงพวกเนี่ยมาใส่ มาลงในบทเพลงบท ลายนั้นๆครับเนี่ยผมได้แนะนำไปบัดนี้ลองเอามาใส่เบิ่งนะครับเด้อเราก็เอามาฝึกเบิ่งอย่างผมสิสาธิตให้เบิ่งจั่งซี้ครับ เนี่ยครับมันก็สิมีลูกสำเนียงให้เราใช้ เนี่ยครับเราเอาสำเนียงพวกเนี่ยมาฝึกโดยที่เป็นการสร้างสำเนียงขึ้นมาในโครงสร้างของเพลงของเจ้าของไอ้เถาะใส่ไปเลยครับบ่ต้องย้านดนตรีอะดนตรีเราสามารถแตกไปได้เมื่อเราได้พื้นฐานแล้วเราแตกไปเลยครับเพราะมันบ่มีผิดนะครับดนตรีเพียงแต่โครงสร้างของทำนอง มันสิเป็นทางเดียวกันแต่ว่าการเล่นมันสิเป็นคนละทางครับสังเกตดีๆครับเด้อ บัดนี้ยังตัวสไลด์เนี่ยมันก็เอามาใส่ได้ครับยังจะ ไอ้หยังประมาณเนี่ยครับ เราเอามาใช้มาแต่งเข้าไปนึกจินตนาการเจ้าของเข้าไปครับ มันก็สิเกิดทำนองเกิดสำเนียงขึ้นมา เอ้า เราบ่ได้ดีดแต่ว่าโน้ตตรงๆเลยว่าเถาะ คันดีดโน้ตตรงๆมันก็สิไปตรงๆบ่มีสำเนียงอย่างลายโปงลางซี้ อันจั่งซี้มันสิมีแค่เสียงโน้ตตรงๆออกไปครับ แต่ถ้าเราเกิดเราเอาสำเนียงมาลงใส่อะ มันก็สิเกิด โอ้ สำเนียงออกมา เฮ้ยม่วนเว้ย เฮ้ยขึ้นใจเว้ย อันดับแรกครับ เล่นพิณเล่นดนตรี เล่นให้เจ้าของม่วนก่อน ให้เจ้าของสนุกก่อน ให้เจ้าของมัน โอ้ รู้สึกว่า เราเล่นแล้ว เอ้ย มันม่วนคือของเราอะครับ เพราะว่าเราเฮ็ดเพื่อว่า สิให้ความสุขเจ้าของครับ บัดนี้ความสุขคนอื่นที่ได้รับก็คือ เขาสิมาแง่หูฟังเด้ครับ เขาสิมาแง่หูฟัง เอ้ยเป็นตาฟังเว้ยนั่นเด้ครับ มือใหม่ๆเนี่ยเอาไปฝึกเลยครับ มันบ่ยากครับ มันบ่ยากเกิน ทุกคนครับคันเราตั้งใจเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมก็ได้นำวิธี เขาเรียกว่าเอาสำเนียงมาฝากสู่คนนะครับเด้อ เป็นการแนะนำเป็นการ ส่งต่อ ส่งไม้ต่อให้กับทุกคนไปฝึกฝนในเรื่องของพิณมาซอยกันครับ มาซอยกันเพื่อที่จะสืบทอดวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮาทุกภาคทุกส่วนทุก คนสามารถฝึกได้เบิด บ่ว่าเป็นภาคใดอยู่ในประเทศใดในโลกนี้มักในเสียงพิณของอีสานหรือดนตรีทุกดนตรีเอามาฝึกกันครับ เพราะว่าผมก็มีหน้าที่ที่จะเอามาถ่ายทอดส่งไม้ต่อให้กับทุกๆคนนะครับเด้อ มื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนหลายๆครับที่ได้ติดตาม ผมนะครับเด้อผมก็สิได้ทำคลิปออกมาเพื่อแนะนำให้ทุกท่านได้ไปฝึกฝนกันต่อเนื่องเรื่อยๆเด้อครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ